สวัสดีครับ มาคลิปนี้จะจะพามาดู อ่ารถ Fortuner หน่อย เป็นรถของเถ้าแก่ครับเถ้าแก่ ร้านขายปุ๋ยแกบอกว่า แกจะขาย หกแสนหนึ่งหมื่นบาท ไปดูเดี๋ยวนี้แกว่ารถแกสวยๆ ไม่ค่อยได้ใช้ ไหนมาดูหน่อย โอ้
พออยู่นะ
ถ่ายรูปตัวเลย
หืม
ถ่ายรูปมือเลย
นี่ถ่ายทำไมนี่ สามพัน
มันจะโบก
อืม
ทำดิ มีถุงลมสี่ลูก
นี่
ใบบุญใบละ
รถมันโลทุกเก
เป็นเบิกโซน
เกบอกว่าวิ่งดีวิ่งดีเกว่า
รอยตำหนิไม่มี
อ๋อ ฮะ
ไม่มีรอยตำหนิเลย
อีทำไมจะไม่มี นี่ไง นี่
ไม่มีนะ
นี่
นี่รถจะทำให้เมียข้าให้เด้อ
<laughs> นี่
ตุ๊กมาเมีย
นี่ นี่รอยตำหนินี่ เฮ้ย นี่
ที่ว่าสภาพใช้ได้ เพราะไม่ได้ใช้งานไหน
ปีไหนเนาะนี่คันนี้ ไหนดูหน่อย หนึ่งแสน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยกว่าโล ว้ารถไม่ค่อยได้วิ่งตัวนี้ เกียร์โต้ครับ
ว่าจริง
รถกี่ปีแล้วเท่าแกนี่
ๆเอาจะสี่เจ็ดนี่
สี่เจ็ด
สี่เจ็ดสี่แปดนี่แหละ
โอ้ไม่ได้เปิดดูเครื่องหน่อย สี่เจ็ดสี่แปด รถวิ่งแสนกว่าโล
ก็ไม่ค่อยได้ขับ
โอ
รถใบคัน้ อาจจะรู้มุยดี
รถผมซื้อทีหลังวิ่งสองแสนกว่าแล้วฟอร์จูนไอฟอร์ดผมอ่ะ
ตัวลึก หรือแต่วับ
โอ้
กี่ดอง
อู้ เครื่องมันเอฟเลยเว้ย
อ๋อ ยังเดิมๆอยู่เลย
อู้เครื่องใหญ่เนาะ ให้เขาดูตรงไหนตรงนี้บ่ นี้ อะไรเนี่ย โทเกบอกว่าขายเท่าไหร่แล้วนี่
หกหกแสนหนึ่งหมื่น
หกแสนหนึ่งหมื่นต่อรองได้ไหมครับ
ได้
ได้เท่าไหร่ครับ
เอาถือเงินมาเลยเดี๋ยวต่อรองกันเลย
อ๋อ
ไม่ไม่ถือมือเงินมาก็
อ๋อ
ไม่รู้จะพูดไง
ถือเงินมาเลย
เออ
ต้องถือเงินมาต่อรอง
ใช่หกแสนหนึ่งหมื่นถือเงินมาเลยเดี๋ยวต่อรองกันก็ได้
อ๋อ เอากดไหม นี่
มือสภาพเกียร์นะครับมือ
มั่งเลย
มือเดียวไฟแดง
มือมือเดียวก็ไปบุรีรัมย์ ไปสุรินทร์ โคราช
แถวนี้แหละไม่ได้ไปไหนไกล
อืม
ยังไกลกรุงเทพ
ไม่เคยขับรถในกรุงเทพไม่เป็น
ไม่เคย นะ
ยากนะ
โฟวินเราใช้ได้หมดเลย
ได้หมด
ปลดโฟวินได้ไหมคันนี้
รถได้มันไม่วิ่ง
เอาทำไมอ่ะ
คันนี้มันพิเศษ
อืม
ใช่ไหม full time
อืม
มันขับเคลื่อนสี่ล้อตลอดมันสกุยสิบล้อตลอดไม่ต้องใส่ slow มันก็ไปหมด
อ๋อ บ่
ถ้าติดลมมากเข้า slow นี่ slow มันอยู่
อืม ครับ
นี่ full time ตลอด
full time ตลอดเลย
ใช่วิ่งสี่ล้อตลอด
เข้าศูนย์ประจำ
รถไม่ขับไม่ต้องเข้าศูนย์หรอก
อืม
เสียตังค์
ครับ
ถ่ายมือน้องเลย
นี่ ใครอยากได้ครับ มือเดียวป้ายแดง โตเกไม่ค่อยได้ใช้ด้วยนี่
บอกตรงเลยไม่ค่อยได้ใช้
อืม รถสิบปียังเสนกว่าโลเองเนาะ ก็ไม่ค่อยได้ใช้แหละ
สิบปีนะ รถสิบปีต้องสองแสนกิโล
ฮะ อู้เกินนี้
เกินนี้
ต้องเกินนั้นอ่ะ
ใช่
ก็เท่าแกกี่ขับแต่หกล้อขับแต่เออเนี่ย
ขับหกล้อขับเลยโฟร์
ดีแม็ก
รถฟอร์ดกี่ปีนะครับ
เพิ่งปีหนึ่ง
ปีหนึ่งกิโล
สามหมื่นกิโล
สามหมื่นนั่นก็ไม่ค่อยได้วิ่ง
วิ่งน้อยวิ่งน้อย
ไม่ค่อยได้วิ่งหรอกปีหนึ่ง
เดี๋ยวปิดบ้านก่อน
ครับ
ก็ขับจากบ้านไปร้าน
นี่เขาเรียกว่ารถบ้านแท้เลยนี่ รถบ้านของแท้ มือเดียวป้ายแดง ตัวตัว วี ตัว วี ฟอร์จูเนอร์ รถบ้านของแท้เลยครับเนี่ยแกซื้อมือเดียวป้ายแดงมา
แทบไม่มีตำหนิ แทบจะไม่มี
เนี่ยใครอยาก อยากซื้อคุ้มอยู่นะเนาะ รถ สภาพเนี่ยกิโลขนาดเนี้ยถือว่าเดิมๆอ่ะรถ ซื้อไปเลยพี่
ท่านนั่นแหละมีเงิน
ฮะ ซื้อไปอ่ะ
ให้ชาติเจริญทรัพย์มาดู
โตแกไม่ให้ผ่อนบ่
ไม่ให้
โอ้ยซ่อมแต่แมคโคร
โอนให้เลยโอนให้พร้อมเลย
นะ
โอนให้พร้อม
โอนให้พร้อม โอเคจะจะไปซื้อรุ่นไหน จะไปซื้อรุ่นไหน
ซื้อวอลโว่
ซื้อวอลโว่ ไหนไม่เอาเอาผาดเหรอ เอาผาด
ไม่ชอบ
ไม่ชอบเอาวอลโว่รถตู้รถรถเก๋ง
รถเก๋ง
อ๋อเอารถเก๋ง
ไฟฟ้าจะวิ่งได้เจ็ดร้อยกิโล
อ๋อ เอาไปไฟฟ้าเลย มันมีเด้อบอกวอลโว่ไฟฟ้า
นี่
เฮ้ย
สามสิบเอ็ก สี่สิบเอ็ก
นี่ กี่ล้านครับ
สองล้านห้า
อือ สองล้านห้า
เติมเงินไปสองล้านได้รถเก๋งมาขับ
โอ้
ไม่แน่บางทีก็ไม่เอาบางทีอยากได้รถแบบนี้ครับมันสะดวก
ครับ วันนี้ก็ โอ้
ผมถือ
ขับคนเดียวเลย
คนเดียว
ขับคนเดียว สีเดิมๆเลยบ่ท่าแกนี่
สีเดิม
ไม่เคยทำสีไม่เคยอะไร
อื ม
ให้ช่างไหนมาดูก็ได้
ครับ
อย่าหาช่างลอกแล่มา
รถบ้านรถบ้านของแท้ของแท้
มาดู
นี่ครับใครสนใจก็ รถอยู่ประโคนชัยนะครับคันนี้ อ้าว ผมว่าราคามันก็แรงเกินไปนะ <laughs> รถสิบกว่าปีแล้วเนาะ เกียร์จะขายหกแสนหนึ่งหมื่นโอ้ย แต่ชั่วโมงมันน้อยจริงยอมรับอยู่ ชั่วโมงน้อยครับ ใครที่หารถบ้านไว้ใช้ก็นี่แหละ แท้เลยของแท้เลย ไอ้ไอ้เลขไม้มันน้อยครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกว่าโลนี่ สนใจก็ โทรมาเบอร์ผมได้ครับศูนย์ แปด แปด สาม หก เจ็ด สาม สี่ สี่ เจ็ดครับ รถบ้านของแท้ แกบอกว่าได้ไปคุ้มเอา
คุ้มกับคุ้ม
คุ้มก็คุ้มไป แกบอกแกขายมานานแล้วยังไม่ได้สักที โอ้ยราคานี่เนาะ ต้องคนใจรักจริงอ่ะถึงซื้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวพี่ดินส่งไลน์ผม